สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ พบกับผมหมอแมวในช่อง DOCMAW Channel ครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวโทรศัพท์มือถือ vivo Y แปดสิบห้า ในราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งผมซื้อให้กับคุณแม่นะครับ เอาไว้ได้ใช้งาน สเปคจะเป็นยังไง การใช้งานจะเป็นยังไง ตอบโจทย์ไหม นะในมือถือราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คาดหวังอะไรได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบให้กับทุกคนครับผม โอ้ หลับนะลูก เหตุผลหนึ่งที่อยากจะซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ให้กับคุณแม่นะครับ นั่นก็เพราะว่าโทรศัพท์รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นโทรศัพท์รุ่นที่มีหน้าจอที่ใหญ่ ขนาดหน้าจอ หกจุดสองสอง นิ้วนะครับผม ก็สามารถมองได้ชัดอย่างเต็มตา คนที่อายุมากแล้วนะครับ มักจะมีปัญหาเรื่องของสายตายาว จำเป็นที่จะต้องใส่แว่นหรือไม่ก็ต้องมองอะไรที่มันเป็นตัวใหญ่ๆหนาๆ หน้าจอที่ใหญ่เนี่ยทำให้การใช้งานของแม่ผมสามารถ เล่นโทรศัพท์มือถือแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่ผมเนี่ยเขาชอบเล่นเกมครับ แล้วก็ชอบถ่ายภาพ ความจุภายในเนี่ยนะครับมีมาให้ถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์ และยังสามารถเพิ่ม memory ได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แรม สี่ นะครับ แล้วก็มี ซี พี ยู ที่มีความถี่ค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นการใช้งานก็จะลื่นไหล มีพื้นที่ในการดาวน์โหลดเกม นะหรือว่าเก็บรูปภาพเก็บวิดีโอเอาไว้ นะทำให้การใช้งานเนี่ยมันไม่ติดขัดนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าแม่ผมเล่นเกมอะไรบ้างนะคุณผู้ชม นะ มีตั้งแต่เกมเอ่อเกมไพ่ดัมมี่นะครับ มีเกมเฮเด แล้วก็ ยังมีพวกเกมเกี่ยวกับเอ่อพวกเกมลับสมองนะครับอยู่ภายในเครื่อง นอกจากนั้นโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับ ยังมีการรองรับเรื่องของสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งมันทำให้เวลาปลดล็อกหน้าจอเนี่ยแม่ผมสามารถทำได้ง่ายมาก เพียงแค่ใช้นิ้วชี้นะครับในการแตะด้านหลัง ก็จะติดแบบนี้เลย ที่สำคัญโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ยังสามารถรองรับแอปพลิเคชันกระเป๋าตังค์แล้วก็แอปพลิเคชันธนาคารด้วยทำให้เวลาที่จะ จ่ายค่าไฟนะครับ หรือซื้อของไปสแกนคนละครึ่งเนี่ย แม่ผมก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ในการทำธุรกรรมการเงิน ในการใช้แอปพลิเคชันคนละครึ่งได้ด้วย และด้วยกล้องหลังนะครับที่มีมาให้ถึงสองตัวนะมันสามารถที่จะทำหน้าชัดหลังเบลอได้ แม่ผมก็จะ เอาโทรศัพท์มือถือนะครับ เอาไว้ถ่ายภาพเวลาที่แกไปทำงานนะครับ คือแกเป็นอ อสมนะ แกก็จะไปทำงานไปถ่ายภาพ บางทีอยู่บ้านเลี้ยงหลานนะครับ ก็จะถ่ายรูปหลาน เอาไว้ดูเล่นแบบนี้นะครับ นี่ขนาดทุกคนก็เห็นนะครับว่าเปลเนี่ยมันยังไกวอยู่ ดังนั้นมันก็เป็นภาพเคลื่อนไหว แต่ว่า เรื่องของเซ็นเซอร์ของกล้องก็สามารถที่จะ ใช้งานได้อย่างดี นะภาพคมชัดนะครับ ดูรูปผม เห็นไหมฮะ ภาพภาพรูปผมชัดเจนมากเลย แล้วก็ภาพของเสื่อที่เป็นพื้นด้านด้านล่างเนี่ยก็ จะ มีความเบลออย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็สำหรับกล้องหน้าตัวนี้ดีมาก ด้วยความที่แม่ผมเนี่ยอายุมันก็เยอะแล้วนะครับ ริ้วรอยก็เยอะ ดังนั้นเนี่ยการที่มีโหมดใบหน้าสวย อยู่ในกล้อง vivo ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เวลาแม่ถ่ายภาพนะครับ มันก็จะดูดีดูเนียนมากยิ่งขึ้นเป็นการลบริ้วรอยอะไรพวกนี้ไปด้วย นะถือว่าตอบโจทย์มากๆ นะ ดูขนาดหน้าผมเห็นไหมฮะริ้วรอยก็มีนะ แต่ว่าภาพออกมาก็สวยกิ้งเลย อีกอย่างหนึ่งโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้รองรับสองซิมการ์ดนะครับทำให้สามารถที่จะ ใส่ซิมเน็ต นะแล้วก็ใช้งานซิมหลักได้ คือตอนนี้เรื่องของ ราคาค่าบริการอินเทอร์เน็ตนะครับ มันค่อนข้างที่จะแพงดังนั้น ที่บ้านผมก็จะเลือกใช้ซิมซิมสองเป็นซิมหลัก คือเป็นซิมที่เอาไว้เติมเงิน โดยซิมเนี้ยจะผูกกับการใช้งานพวกแอปธนาคาร พวก Facebook หรือว่าพวก ไลน์ นะครับ คือเราจะใช้ เบอร์ที่เป็นซิมสองเป็นซิมที่ไม่ใช่ซิมเน็ตเนี่ยในการ ในการใช้งานเกี่ยวกับการผูกบัญชีนะครับ ส่วนซิมหนึ่งที่เป็นซิมอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือเราจะซื้อเป็นซิมรายปีมาใช้ เมื่อครบปีแล้วก็จะเปลี่ยน เมื่อครบปีแล้วก็จะเปลี่ยน ทำให้การใช้งานนะครับ มันสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหล แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตก็จะถูกลง นะครับ จึงเป็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมเลือกซื้อรุ่นนี้ เพราะว่ามันใส่ได้สองซิม โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็จะเป็นพอร์ต เป็นแบบ ไมโคร ยู เอส บี นะครับ ก็ยังสามารถที่จะใช้งานกับสายชาร์จโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าของแม่ผมได้อยู่ แล้วก็ยังมีรูสำหรับเสียบหูฟังนะครับ เอาไว้เวลาที่แกดูซีรีส์ดูละครอะไรพวกนี้นะ มันก็จะทำให้มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปหาอะแดปเตอร์หาหัวแปลงอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ลำโพงนะครับ ดังดีใช้ได้ แต่ตอนนี้คงยังเปิดให้ฟังไม่ได้นะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ สมมุติว่าหลานจะขอยืมโทรศัพท์ไปเล่นเกมนะ มือถือรุ่นนี้นะครับ ก็ยังสามารถที่จะเล่นเกม อาร์ โอ วี ได้ เล่น พวกเกมที่มันเป็นสเปคสูงๆได้อยู่นะครับ ด้วยหน่วยความจำภายใน หกสิบสี่ กิกะไบต์เนี่ย มันก็เลยทำให้มีพื้นที่เหลือมากพอในการที่จะเอาไว้ใช้ในการลงแอปพลิเคชันเกมครับ เห็นไหมฮะ หน้าจอแบบนี้ จากที่ได้ทดสอบการเล่นมานะครับ รุ่นนี้สามารถปรับ frame rate ได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า frame rate แล้วก็ปรับความละเอียดของภาพได้ค่อนข้างสูงสุดนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำ คือถ้าให้เล่นแบบลื่นๆนะครับ ก็เปิดเป็นโหมดกราฟิกต่ำ แล้วก็ เปิดเป็น frame rate สูงได้เหมือนกันนะ เวลาเล่นก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ การ touch ก็ลื่นไหลดี ตัวเครื่องก็จะมีความร้อนอยู่บ้างนะครับ อยู่ทางด้านล่างนะ หลังจากที่ได้ลองทดสอบ อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ ก็คือโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มันเป็น vivo มันเป็น vivo รุ่น y แปดสิบห้า เป็นรุ่นที่มีขายอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วนะครับ เวลาที่จะหาซื้อเคส เวลาที่จะติดฟิล์ม ก็สามารถที่จะสามารถหาได้ง่ายนั่นเองนะครับ สรุปเลยนะครับ สรุปเลยนะครับ ด้วยราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นรุ่นที่สามารถใส่ได้สองซิม มีหน้าจอที่ใหญ่คมชัด แล้วก็ยังสามารถที่จะลงแอปพลิเคชันเกมถ่ายรูปได้เยอะ นะ ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ให้กับคุณแม่ จากข้อมูลที่ผมให้มาหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ กด subscribe กับช่องของเรา และอย่าลืม กดแชร์ข้อมูลนี้ให้กับคนที่สนใจส่งต่อข้อมูลนี้ให้กับคนที่คุณรักนะครับสำหรับใครที่กำลังจะหาโทรศัพท์มือถือให้กับคุณแม่ใช้ หรือซื้อให้กับคุณลูกใช้ ผมมองว่า มือถือรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคาครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนครับ สังคมของเราจะน่าอยู่ ถ้าเรารู้จักการแบ่งปันครับ สวัสดีครับผม เอเอ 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 บ๊ายบาย